เปิดขุมทรัพย์พันล้าน นุ่นวรนุช สมเป็นคุณนายสิงห์ ยอมหยุดงานหนึ่งปีเพื่อมีทายาท เปิดขุมทรัพย์พันล้านนุ่นวรนุช สมฐานะคุณนายสิงห์ คุมกิจการสิบที่ ฝีมือระดับตัวแม่อย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีนั้นไม่ธรรมดา พอประกาศว่าอยากพักละครภายในสองปี ทำเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำ เพราะเสียดายในฝีมือ ไม่ใช่ว่าสวยและรวยมากอย่างเดียว แต่ในยามที่ไม่ได้เล่นละคร นุ่นยังมีกิจการส่วนตัวมากมายเป็นสิบอย่าง แถมงานละครในวงการ เล่นเรื่องไหนปังเรื่องนั้น นุ่นใส่เต็มทุกเรื่อง ไม่ว่าบทนางเอก ยากดีมีจน เล่นบทแตกกระจุย นอกจากงานแสดงก็ยังมีกิจการส่วนตัวมากมาย เช่น โรงเรียนสอนนาฏศิลป์ ร้านอาหารชื่อแสนแซ่บที่มีถึงหกสาขา ร้านอาหารแซ่บบาร์ กิจการคอนโดมิเนียมที่ลาดพร้าว กิจการทำหมวก กิจการรถสุขาเคลื่อนที่ กิจการชุดวิวาที่นุ่นร่วมกับเจี๊ยบโสภิตนภา เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว นอกจากนี้ยังมีธุรกิจเครื่องสำอางและเสื้อผ้า กางเกงยีน รองเท้า แม่เจ้า เรียกคุณนายนุ่นก็ไม่ผิดจ้า